สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับตอนนี้สื่อวิเคราะห์กันว่าเดี๋ยวจะมี การลาออกของคณะกรรมการบริหารพรรคไม่หรอกครับมันดูไม่สวยงาม มันเท่ากับต้องแย่งชิงอำนาจเท่ากับธรรมนัสกลายเป็นคู่ชิงกับพลเอกประยุทธ์ไม่มีหรอกผลจะออกมาที่พลเอกประวิตรจะลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อที่จะตั้งกรรมการบริหารชุดใหม่ขึ้น ส่วนพลเอกประวิตรจะเป็นหัวหน้าพรรคต่อไปหรือจะเป็นประธานที่ปรึกษาและพลเอกประยุทธ์เข้าไปเป็นหัวหน้าพรรคเลขาพรรคจะเป็นสุชาติซึ่งต้องถือว่าเป็นมือประสานระหว่างพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเสมอมาหรือจะเป็นพีระพันธุ์ ที่พลเอกประยุทธ์ส่งเข้าไปคุยกับพลเอกประวิตรในช่วงที่ผ่านมาก็ตามแต่ครับข้อสรุปคือ ธรรมนัสอยู่พรรคพลังประชารัฐไม่ได้แล้วแน่นอน
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสนธิญาณชัดครบ จบจริง ผมเตือน มาโดยตลอดว่า รู้จักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้อยไปสำหรับคนที่คิดจะเป็นศัตรู กับน้องเล็ก ของสามปอ คนนี้แน่นอนครับสามปอพี่ใหญ่คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเตรียมทหารรุ่นหก สามปอคนที่สองพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา หรือชื่อเล่นว่าป๊อกเตรียมทหารรุ่นสิบ แล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเตรียมทหารรุ่นสิบสอง น้องเล็กคือผู้ที่แสดงศักยภาพสูงสุดในเวลาที่เหมาะสม เขาจึงได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและสามปอก็ผูกพันอยู่บนฐานอำนาจใครจะโจมตี ด้วยเหตุผลก็ใดก็ตามแต่แต่ไม่สามารถที่จะโจมตีเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันได้ที่พยายามเลี้ยวไปที่พลเอกประวิตรก็เรื่องนาฬิกาซึ่งคำชี้แจงจะน่าฟังหรือไม่น่าฟังก็ตามแต่แต่คนที่อยู่ในอำนาจแบบนั้นถ้าพูดกันเรื่องทุจริตคอร์รัปชันแล้วมันคือตัวเลขระดับพันระดับหมื่นล้านนี่ว่ากันถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้น พูดได้ว่าพี่น้องสามปอนั้น ไม่เคยมีเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเข้ามาเกี่ยวข้องน้องเล็กที่วันนี้เป็นนายกรัฐมนตรีครบเจ็ดปีแล้วไม่บวกตอนที่เป็นหัวหน้าคณะคสช.ต้องย้อนรอยกลับไปเมื่อ สิบเก้า กันยา สองพั พันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนที่ทำให้อำนาจของสามปได้เกิดขึ้นจริงๆวันนั้นหัวหน้าคณะรัฐประหารชื่อบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่ง พลตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นรองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ซึ่งหลังจากนั้นอีกสิบสามวันหนึ่งตุลาคม ก็ขึ้นดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่ง คนที่ปฏิบัติการ ใช้กำลังในกรุงเทพทั้งหมดชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาโปรดจำไว้ ไม่ได้หมายความว่าพลเอกสนธิพลเอกสะพรั่งแม่ทัพภาคที่สามหรือพลเอกอนุพงศ์ไม่ได้ทำอะไรนะครับนั่นเขาทำในเชิงยุทธการ แต่ในแง่ปฏิบัติการทั้งหมดอยู่ภายใต้มือของพลตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะกำลังหลักที่ใช้ปฏิบัติการในวันนั้นมาจากราบยี่สิบเอ็ดหลังจากนั้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ขยับจากแม่ทัพภาคหนึ่งขึ้นเสทบที่มีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นผู้บัญชาการทหารบกปีห้าสองขยับขึ้นเป็นรองผบ.ทบ.ปีห้าสามรับไม้ต่อจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาขึ้นเป็นผบ.ทบ.การเมืองพลิกผันครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่หลังการเลือกตั้งสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยทะลุเกินครึ่งยิ่งลักษณ์ได้ขึ้นนั่งเป็นนายกรัฐมนตรี ในขณะนั้นผู้บัญชาการทหารบกที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา ร่วมปฏิบัติงานกับนายกรัฐมนตรีอย่างเต็มที่ไปไหนไปกันบางภาพดูเหมือนมีการชายตาเข้าหากันแล้วก็สื่อบางสื่อซึ่งเป็นสื่อใหญ่ไปเหยียดหยามดูถูก ไม่เคยได้ยินคำตอบโต้จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งถือว่าในขณะนั้นทรงอำนาจยิ่งในฐานะผบ.ทบ.จนกระทั่งร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉบับลักหลับออกมา แล้วสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกสุเทพเทือกสุบรรณและพรรคประชาธิปัตย์จัดชุมนุมที่สถานีรถไฟสามเสนก่อนที่จะย้ายมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สถานการณ์ครุกรุ่นมาโดยตลอดครับและในระหว่างนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้เชิญผบ.เหล่าทัพและก็เชิญสุเทพเทือกสุบรรณและยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีมาหารือกันห้าคนเพื่อขอตั้งรัฐบาลแห่งชาติปรากฏว่ายิ่งลักษณ์ปฏิเสธความพยายาม ในการที่จะทำให้บ้านเมืองเดินต่อของประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่สำเร็จ สถานการณ์คุกรุ่นทั้งสองฝ่ายปะทะกัน มีชายชุดดำมาตั้งหลักยิงแล้วก็ขว้างระเบิดผู้ชุมนุมจนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากผู้บัญชาการทหารบกได้ตั้งด่านสกัดคนร้ายชายชุดดำขึ้นในจุดแยกสำคัญในกรุงเทพมหานครปรากฏว่าในวันที่หกมีนาสองพันห ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังจำได้ยิ่งลักษณ์บอกว่า ทหารมาทำแบบนี้ มันเสียบรรยากาศการท่องเที่ยวไอ้โถ่ชายชุดดำที่ไล่ยิงผู้ชุมนุมอยู่บนถนนเนี่ยไม่พูดถึงแต่บอกว่าทหารทำแบบนี้เสียบรรยากาศการท่องเที่ยวพลเอกประยุทธ์ทำยังไงครับวันรุ่งขึ้นเอากระถางดอกไม้ไปตั้งตามด่านต่างๆ ที่ทหารตั้งอยู่แล้วก็บอกว่าโอ้โห สวยงามนะดูไม่ได้มีประเด็นเป็นปัญหาแล้วหลังจากนั้นสถานการณ์ก็ไม่จบหรอกครับประยุทธ์จันทร์โอชา จึงประกาศกฎอัยการศึกในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมก็ทำการยึดอำนาจหลังจากที่ประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็เชิญตัวแทนทุกฝ่ายมาร่วมปรึกษาหรือเห็นชัดครับชัดเจน ว่า คุยกันไม่รู้เรื่อง ยึดอำนาจในความจริงเสื้อแดงไปชุมนุมอยู่ที่ถนนอักษะเตรียมในการที่จะต่อต้านการยึดอำนาจนี่แหละครับประยุทธ์จันทร์โอชานี่ตรงไหนก็ตอนประกาศกฎอัยการศึกก่อนนะครับการประกาศกฎอัยการศึกเป็นการเคลื่อนกำลังที่ทำให้ฐานมีอำนาจสูงสุดแต่เป็นการเคลื่อนกำลังตามกฎหมายถ้าประกาศยึดอำนาจเลย การเคลื่อนกำลังก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เห็นไหมครับไม่ใช่ลูกเล่นแต่เป็นความฉลาดรอบคอบ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สภานิติบัญญัติก็ตั้งประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี มาถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ครบ เจ็ด ปีจากสิงหามาถึงกันยา ปรากฏว่าประยุทธ์ถูก เตรียมฐานรุ่นน้องลูบคมครับ คนคนนั้นชื่อธรรมนัสเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคที่เสนอประยุทธ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์เป็นเตรียมฐานรุ่น สิบสอง ธรรมนัสเป็นเตรียมฐานรุ่นที่ ยี่สิบห้า ห่างกัน สิบสาม รุ่น โอ้โหสถานการณ์การเมืองนะครับ ปั่นป่วนแต่ก็ชัดเจนแล้วทั้งคุณหมอระวีและคุณชัดเตาปูนนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าได้มีการวางแผนล้มพลเอกประยุทธ์จริงๆจะให้สสพรรครัฐบาลทั้งพรรคเล็กและคนในพรรคพลังประชารัฐโหวต ไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ซึ่งนั่นหมายความว่าต้องเด้งหลุดจากขั้วอำนาจประเทศจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีแต่ปรากฏว่าสี่กันยาพลเอกประยุทธ์ผ่านฉลุย มันเป็นข้อพิสูจน์ว่าสามปอรักกันจริงแต่ตอนนั้นมันมีคำถามว่าธรรมนัสขอลาออกจากเลขาธิการพรรคทำไมพลเอกประวิตรถึงไปรั้งเอาไว้แล้วไปเอาพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยามาเป็นประธานยุทธศาสตร์แต่ถึงวันนี้ครับพลเอกประวิตรได้ออกมายอมรับแล้ววันนี้ว่าสามปอได้มีการคุยกันจริงๆและก่อนหน้านี้เมื่อวานหลังจากประชุม คณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ได้เชิญรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐทั้งหกคนสมศักดิ์เทพสุทินสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอนุชานาคาสายสุชาติชัยวุฒิสันติพร้อมพัฒน์คุยกัน บวกกับอีกด้านหนึ่งก็คุยกับสามป วันนี้นะครับจับตาพรรคพลังประชารัฐ พลเอกประยุทธ์ต้องเข้าไปแน่นอนบทเรียนที่ผ่านมาเดินการเมืองปล่อยให้คนอื่นเดินไม่ได้แล้วแม้คนนั้นจะเป็นพี่ใหญ่ที่รักที่สุดที่ชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณก็ตามแต่ไม่ใช่ไม่เชื่อใจครับแต่บอกแล้วว่าน้องเล็กที่นำการยึดอำนาจทำให้สามปคงอำนาจได้ถึงปัจจุบันไม่ใช่คนธรรมดาเพราะวันนี้การเมืองต้องเดิน ด้วยตัวเอง แต่จะเดินเข้ามาในตำแหน่งไหนเดี๋ยวต้องจับตาดูครับมันมีสูตรหลายสูตรสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับตอนนี้สื่อวิเคราะห์กันว่าเดี๋ยวจะมี การลาออกของคณะกรรมการบริหารพรรคไม่หรอกครับมันดูไม่สวยงาม มันเท่ากับต้องแย่งชิงอำนาจเท่ากับธรรมนัสกลายเป็นคู่ชิงกับพลเอกประยุทธ์ไม่มีหรอกผลจะออกมาที่พลเอกประวิตรจะลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อที่จะตั้งกรรมการบริหารชุดใหม่ขึ้น ส่วนพลเอกประวิตรจะเป็นหัวหน้าพรรคต่อไปหรือจะเป็นประธานที่ปรึกษาและพลเอกประยุทธ์เข้าไปเป็นหัวหน้าพรรคเลขาพรรคจะเป็นสุชาติซึ่งต้องถือว่าเป็นมือประสานระหว่างพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเสมอมาหรือจะเป็นพีระพันธุ์ ที่พลเอกประยุทธ์ส่งเข้าไปคุยกับพลเอกประวิตรในช่วงที่ผ่านมาก็ตามแต่ครับข้อสรุปคือ ธรรมนัสอยู่พรรคพลังประชารัฐไม่ได้แล้วแน่นอน สวัสดีครับ
ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน
มะม่วงหิมพานต์ทอดจากทิศทางไทยค่ะ ห้าร้อย กรัม ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ช็อปสี่ ดอท สโตร์ ค่ะ หรือโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ได้เลยค่ะ